หมีอยู่ที่ไหนครับจังหวัดอะไรครับ
ผมมาจากขอนแก่นครับเพื่อนๆครับผม
ครับผมแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่ทำงานอะไรยังไงบ้าง
อายุ 23ปีครับตอนนี้ยังไม่ทำยังว่างงานอยู่ครับแล้วก็ยังเรียนไม่จบด้วยครับ
ครับ แล้วมาชุมนุมนานหรือยังครับ
มาชุมนุมเพิ่งเป็นครั้งที่3เองครับ
ครับครับแต่ว่าเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งคือหมีเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่มีคลิปไวรัลอยู่ในอินเทอร์เน็ตเยอะๆ
ครับผม
ในวันที่14ถูกไหม
ใช่ครับ
วันที่ 14
13 แล้วก็14ครับ
สองเหตุการณ์เลยแต่ที่คนแชร์เยอะหน่อยผมถ้าพี่เข้าใจไม่ผิดคือวันที่14 ที่
ใช่ครับ 10 วันที่
วันที่มีมอเตอร์ไซค์
อ๋อมอเตอร์ไซค์อ๋อ14ครับ
อันนั้น14นะ
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าวันนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างคือผมแชร์นิดนึงว่าตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า หมีเนี่ยอยู่ท่ามกลาง ผู้ชุมนุมอีกกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็มีบรรยากาศมีปากเสียงกันแล้วก็มีการใช้กำลังกัน
ใช่ครับ ครับผม
วันนั้นเกิดอะไรขึ้นแล้วหมีมีความเห็นยังไงครับ
เหตุการณ์วันนั้นคือผมกับเพื่อนๆทีมสวัสดิการนะครับกำลังจะไปติดตั้งห้องน้ำ ที่ละแวกทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ครับ
แล้วทีนี้ผมก็เลยเดินลัดออกไป อีกทางหนึ่งทางหน้า UN ครับ ก็ทางนั้นก็เป็นทางรับเสด็จนะครับ
ครับ
แล้วพวกผมก็ใส่เสื้อชุมนุมที่มีข้อความ ด้านนั้นครับ
อืม
แล้วทีนี้พี่เขาก็ มองเริ่มมองนะครับ
ครับ
ผมก็เดินไปธรรมดาไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เขาก็เดินเข้ามาแล้วก็ตบบ่าผมครับแล้วก็พูดว่า แกจะทิ้งเสื้อไว้ที่นี่หรือว่าจะทิ้งชีวิตไว้ที่นี่แล้วเขาก็เริ่มมีปากเสียงกันแล้วก็เริ่ม
ครับ
ใช้กำลังเลยครับ
อืมแต่อย่างหนึ่งที่หมีให้สัมภาษณ์หลังจากเหตุการณ์ก็คือว่าย้ำว่า
ครับ
เราก็จะไม่อยากตอบโต้ด้วย
ใช่ครับด้วยส่วนตัวผมคือผมอยากใช้พี่ไผ่แกพูดไว้ตลอดแล้วก็พูดไว้เสมอว่าเราจะใช้แนวทางสันติวิธีครับผม
ครับ ซึ่งวันนั้นหมีก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร
ใช่ครับ
อืมครับผมอันนั้นเป็นเหตุการณ์วันที่13 14แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่เชิญหมีมาเพราะว่าอยากที่จะให้มาอธิบายด้วยว่าสิ่งสำคัญที่เราออกมารวมตัวชุมนุมเพราะอะไรเพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ยตอนนี้คนก็ตามข่าวกันนะครับพูดตามตรงมันก็มีกระแสเรื่องของสถาบันเรื่องเหตุผลเรื่องล้มเจ้าเรื่องอะไรก็ตามแต่ว่าจากการลงพื้นที่เนี่ยเราได้พูดคุยกับผู้ชุมนุมหลายคนมันมีเรื่องของ อนาคตตนเองอนาคตประเทศชาติเรื่องของสังคมแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเรื่องรถเมล์ก็มี อยากฟังว่าสำหรับหมีแล้วเนี่ยที่มาชุมนุมคือเรื่องอะไรครับ
โดยส่วนตัวผมเป็นคนที่เกิดอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับผมแล้วผมก็มีโอกาสได้เข้ามา ในกรุงเทพมันรู้สึกถึงความแตกต่างความเหลื่อมล้ำทุกอย่าง ในถึงจะเป็นเรื่องการขนส่งสาธารณะหรือว่า ทุกอย่างครับพี่ผม แล้วก็ มันแตกต่างมากๆเลยครับ
อืม
แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เขาคิดว่ามันควรจะเป็นเรื่องที่กระทบแต่จริงๆมันลึกกว่านั้นมากครับถึงคนเมืองเขาจะคิดว่าปัญหาของคนข้างนอกอาจจะเป็นแค่นี้แค่นี้แต่ มันลึกกว่านั้นมากๆเลยครับ
ครับครับผมเพราะฉะนั้นมันก็พูดถึงชีวิตของหมีเองด้วย
ใช่ครับ
อืมครับผมอ้าวหมีต้องรีบไปมีอะไรที่อยากจะฝากบอกกับคนมีอำนาจภาครัฐหรือว่าคนอื่นบ้างครับสิ่งสำคัญ
ตอนนี้คืออยากจะฝากบอกว่าให้ ปล่อยเพื่อนๆผมทีครับแล้วก็มวลชนที่ออกมาคือส่วนหนึ่งคือเป็นเพราะว่า ทางภาครัฐใช้ความไม่เป็นธรรม จับกุมเพื่อนๆเราไปครับ